เอาวันที่หนึ่งอั่ก็เดี๋ยวน่าจะเข้าสู่ช่วงช่วงแห่งการซ้อมแล้วครับผมเพราะว่านอกจากงานวันที่หนึ่งเราก็มีอีกหลากหลายงานให้ทุกคนได้ติดตามกันในช่วงประมาณพฤศจิกายนถึงธันวาคมช่วงนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมมีหลายงานให้ติดตามอย่างแน่นอนครับ อ๋อทีมเหรอครับเท่าที่ผมวางไว้อะผมอยากวางไว้ให้มันเป็นฟิลชิปฮอปปาร์ตี้ครับผมแต่ว่าโปสเตอร์ที่ออกมามันก็จะเป็นฟิลแบบ Space นิดนึงแบบเหมือนล้ำๆแบบมีความบิยอนมีความแบบอลังการมีความไซไฟอยู่ในนั้นครับผมก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนมาสนุกกันในงานแล้วกันเพราะผมชอบฮิปฮอปครับก็อ่า อยากให้มันเป็นฟีลแบบ after party ไงครับแบบอยากให้ทุกคนมาจอยมาร่วมสนุกกันอยากให้คนได้มามีส่วนร่วมมามามีอินเตอร์แอคกันภายในงานเงียครับผมเราไม่อยากให้มันแบบมีความแบบเป็นคอนเสิร์ตแบ่งระหว่างศิลปินกับผู้ชมมากขนาดนั้นเราอยากให้มาจอยจอยร่วมสนุกกันก็นิดนึงครับผมแต่ปีนี้เราก็อาจจะอาจจะอาจจะทำให้มันมีความ มีความเข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้นแบบนั้นและกันครับผมก็อะไรนะคิดว่าใหม่คิด네ว네่าน่าจะมีแค่คอนเสิร์ตครับผมแต่ว่ารูปแบบอาจจะไม่ได้เป็นแบบคอนเสิร์ตจ๋าหรือว่าเป็นโชว์จ๋ามากขนาดนั้นครับผมก็อาจจะมีความมีความชิลมีความเป็นเป็นงานงานเฟสติวัลเหะครับ เป็นฟิล <tong> s. <S ฟิลนั้นฟิลๆๆฟิลฟิลนั้นลวกันผมก็ไม่รู้จะอธิบายแบบนี้ว่าอะไรแต่ก็อาจจะเป็นฟิลแบบอยากให้ทุกคนมาจอยกันมากกว่า,าใช่ครับผมเราเราอยากสนุกนะครับเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือในหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็จัดทําเป็นแบบรูปแบบโชว์ที่เป็นแบบอาจจะมีแบบแดนเซอร์จริงจังเป็นภาพแบบอลังการขึ้นมาใช้ไฟใช้เอฟเฟกอะไรช่วยแต่ปีนี้เราก็อาจจะแบบมั้งอาจจะไม่เท่านั้นมั้ง เราก็อาจอยากอยากจะให้มันมีความชิลมีความจอยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นแหละครับผมคือเราอยากให้ทุกคนมาจอยกันอย่างที่ผมบอกไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับใช่ครับเตรียมใจมาปล่อยจอยกันไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้ามีจะมีอะไรสุไพสยก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันเองอย่าเพิ่งคาดหวังกันดีกว่า มาแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ไหมเหรอครับก็เซอร์ไพรส์มัง้ง <c oughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามจะเอาคนที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรือว่าเคยมีเคยมีกิจกรรมหรือมีอะไรที่เคยสตอรี่ร่วมกันอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็อยากจะเชิญเชิญคนเหล่านี้มาเป็นเกสครับผมเพราะว่าเราอยากจะมีสตอรี่ร่วมกันเวลาเชิญมา ใช่ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีบินไปที่ประเทศจีนครับผมเพื่อจัดแฟนมิทติ้งที่เมืองฟูโจวถูกต้องไหมครับพูดถูกนะครับฟูโจวครับผมใช่ครับผมช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมาบินไหมก็เริ่มกลับมาบินบ้างนิดนหน่อยหน่อยครับผมใช่ครับก็เดี๋ยวจะมีปลายปี ใช่ปลายปีครับผมคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่นนี่ครับก็ที่มีมีไบรท์ bright, แล้วก็มีพี่กอล์ด้วยแล้วก็มีผมใช่ไปเขาดาวที่นูน่นครับเขาดาวที่ญี่ปุ่นใช่ครับผมว่าน่าจะอยู่บนเวทีตอนนั้นครับใช่ครับเล่นเล่นเขาดาวเล่นข้ามคืนที่ญี่ปุ่นเลย ก็อาจจะเป็นอย่างนั้ันครับไม่ไม่ไม่เจอแล้วกันแค่รู้สึกสนุกแล้วกันที่แบบได้ได้ร่วมทำงานกับสองคนนี้ครับถ้าเขาดาวต่างประเทศครั้งนี้ครั้งที่2แล้วครับเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ไปเขาดาวญี่ปุ่นเหมือนกันแต่แค่อาจจะไปในฐานะแบบเป็นนักท่องเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ไปเขาดาวในฐานะที่แบบเออเป็นศิลปินยอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ไปด้วยครับออม,มั่งครับ <laughs> ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์แต่ว่าเห็นเห็นว่าเขามีเกิดเกิดว่าแบบเอออยากจะไปเที่ยวที่อื่นด้วยกับไม่ชัวอะไรครับ รอติดตามนะครับไม่รู้ว่าปีหน้าเขายังจะให้ไปหรือเปล่าเพื่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศเนี้ยแบบเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไปอะไรเงรี้ย <c oughs> ใช่ครับผมแต่ว่าจริงๆในช่วงปีนี้ก็ได้อยู่เยอะมากขึ้นและกันเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วคือแบบแ,บแทบแทบไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทยเลย รักษาสุขภาพกินอาหารมีประโยชน์ครับแล้วก็กลับไปฟัดน้องแมวเยอะๆเป็นการ Re รีโควเวอรี่ร่างกายครับรรรอ่าใช่แต่ว่าแต่ว่าช่วงช่วงนี้น่าจะจำได้ได้บ่อยเพราะน่าจะได้เจอบ่อยช่วงนี้ไม่ได้บินเนี่ยครับเ<ะ>จอที่ห้องบ่อยเจอทุกวันอะไรลรืมหน้าหรอเขาไม่รู้ว่าเขาเคยลืมหรือเปล่า เขาอาจจะเขาอาจจะไม่รู้ว่าผมไม่อยู่ด้วยอาจจะแบบบางทีแบบผมหายไป3-4วันเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจผมแ <laughs> ละก็แบบไอ้มนุษย์คนนี้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยใจแค่แค่เข้าใจนิสัยแมวแล้วกันเข้าใจ <laughs> ครับเจค,ครับขอบคุณมากครับ